เปิดราคาสร้อยคอลิซ่าเจนนี่จีซูโรเซ่ BLACKPINK เมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมครับน้องๆก็น่าจะเคยเห็นสร้อยคอชิ้นนี้กันอยู่นะฮะที่สาวๆเนี่ย tag team กันใส่แต่เผอิญว่ามีใครสักคนหนึ่งในทีมอะ ลืมอ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่าไม่ได้ใส่สร้อยคอ ไม่ได้ใส่สร้อยคอสร้อยนี้มา วันนี้นะครับผมก็จะพามาเปิดราคาสร้อยคอนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ นะฮะก็นี่ครับราคาก็ประมาณ 21,000 วอนนะครับ หรือตีเป็นเงินบาทไทยก็ 587.96 บาทนะครับ เพราะว่าพี่อินดี้ก็เพิ่งแปลราคานะครับใน Google เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากIG styleoflisa กับเพจ YG Family Thailand ด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆกันได้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ